สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัวลำโพงใหม่นะครับ นี่นะครับของเจใหญ่นะครับเจท็อปนะครับ ซื้อมาสดๆร้อนๆนะครับ ทดสอบพร้อมด้วยกับไมโครโฟนนะครับ นี่นะครับ
เนี่ยค่ะได้ไปนั่งก็ซ้ำไปย่านไอ้นั่ง
เป็น mix mix แถมไมค์พี่น้อง
พี่ไอ้เล่นเด้
mix แถมไมค์ครับ
ไปนั่งกันไป
นี่ครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวนี่ให้เบิ้งเอามาต่อที่ตู้อันมามามาเชลเออนี่แหละอันทั้งล่างตู้มาซอยครับทั้งถึง
เล่นหนังได้แค่ โอ้เอลินเอาแฟชั่นร้อย
ทั้งถึงมา
ดำร้อย
มาเชล
เออเออ สองร้อย
<laughs> นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับเพิ่งสั่งใหม่ๆราคา สองพันสามร้อย พร้อมด้วยไมค์สองตัวนะครับ มีไมค์ในตัวครับผมเดี๋ยวเบิ่งตัวไมค์เด้อ
นี่ครับ โอ้ได้การอยู่เด้ครับ ถ่านก็บ่มีครับเอาถ่านเก่ารีวิวถ่านเก่าใส่ซื่อๆโอ้ยมือก็บ่ได้ล้าง
เช็คจับของไมค์เขาย่างดี เช็ค one ตัวนี้มี reverb reverb แล้วก็ delay ตอนแรกนึกว่าบ่มี reverb นะครับ โอ้ซื้อมากกว่าท่าจังวะ มากแล้วล่ะ มีเอฟเฟกต์ด้วย โอ้ยมือกับบ่ได้ล้างเฮ็ดงานสุมือสุวัน เช็ค one two โอ้ขอท่าขอท่า <coughs> ย่างจากอุดรฮอดขอนแก่นกลับมากลับไปตัวนี้เป็น delay ครับ delay ตัวนี้ reverb เอาเสียขาดพาดบาไหลน้ำตาไหลย้อยยางบางเทื่อก็ยิ้ม บางเทื่อก็ให้ไปน้ำตาบ่มัก delay ครับลด delay ลงเช็คเช็คชอบ reverb ครับ reverb reverb เช็ค one เป็นไงพี่น้องตัวนี้แถมไมค์สองตัวนะครับ พร้อมด้วยสายสัญญาณ
ตัวนี้นะครับครับสายสัญญาณก็มาเด้มเด้ครับนี่ เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวนี้ถุงหนึ่งพร้อมด้วยไม้สองตัวครับ นี่ไม้ก็งามครับไม้ก็งามไม้ก็งามนี่ครับ แต่ว่าทานทานบ่มีครับถ่านเก่าร่อง พร้อมด้วยลำโพงนะครับ
โอ้ขอท่าครับลำโพงกันดังม่อนม่อนพี่น้องเห็นได้จากใดน้ำแต่บ่มีเงินซื้อเช็ค one one เฮ้เฮ้ตัวนี้หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับเขามาส่งหนึ่งพันครับยังไม่ได้ทักไปเลยครับ <laughs> สงสัยจำผิดครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ แต่เขาบอกว่าหนึ่งพันยังไม่ได้โอนให้กันเลยครับ
เช็คทดสอบเฮ้ โอ้กระทากระทา โอ้มากระลังมากระลัง ได้ไม้สองตัวนะครับพร้อมด้วยสัญญาณแล้วก็ตัวมิกสกินยามาฮ่า เอ็ม แปด แต่ถ้าได้สีขาวมานี่เข้ากันกับตู้เลยครับ สีขาวเช็คโอ้ยไหมว่าทานแล้ว
สีขาวเบิดครับขาดตลาดก็เลยได้สีดำมาเป็นยามาฮ่า เอ็ม แปด นะครับได้สีดำมานะครับตัวเล็กกระทัดรัด มีเอฟเฟกต์ในตัว ซื้อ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  เดี๋ยวโยมเมียซื้ออยู่เนี่ย เช็ค วัด อายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดี เจ้าฮักอายบ่ พูดนะรีเวิร์บปานหมอลำ โอ้ขอทาขอทาครับพี่น้องอ่ะอะไรกัน อย่าลืม
กดติดตาม กดซับสไครบ์ใบประกูดไปให้เด้อครับ ยังไม่ไหม้แล้วทายให้เบิ่งพี่น้อง เขาท่าเขาท่า ปันเลีย